สี ไหนหา size M size M สีชมพูไหนคะ size M สีชมพูไหนคะ อันนี้เหรอ ไหนไอ้ข้างๆนั้นเบอร์อะไรคะ ข้างๆนั้นไซส์อะไรคะ เอา size L ไหน size L สีชมพูอยู่ไหนคะ size L สีชมพูอยู่ไหนคะ L L L อะค่ะ สีชมพู pink อยู่ไหนคะ อันไหนเอ่ย pink อ่ะ pink อ่ะสีชมพูอะค่ะ size L อะค่ะโอ้ถูกต้องเก่งมาก ไหนไหนแล้วสีดำสีดำ size M อยู่ไหนคะ สีดำอยู่ไหนเอ่ยสีไซส์นี่ไซส์อะไรคะ M เหรอ แล้วข้างๆนี้ไซส์อะไรคะ ข้างๆเนี่ย ข้างๆเนี่ยไซส์อะไรคะ ข้างๆนี้ไซส์อะไรคะ
เอาดำเอาเลย
ไซส์ L สีอะไรคะ สีอะไรคะโมนาสีอะไรคะ สีอะไรนะ สีดำ สีดำภาษาอังกฤษว่าไง
Color อะไรลูก color
black แล้วข้างบนสีอะไรคะลูก ข้างบนน่ะ
color อะไร?